ยุคนี้แค่ด่วนคงยังไม่พอ ต้องด่วนพิเศษ อีสาน เหนือ ใต้ เดินทางสะดวกทั่วไทย กับขบวนรถด่วนพิเศษ 4 สาย โดยการรถไฟแห่งประเทศไทย ขึ้นเหนือกับขบวนรถด่วนพิเศษอุตราวิถี เส้นทางกรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพ ขบวน 9 ออกจากสถานีกรุงเทพเวลา 18 นาฬิกา 10 นาที ขบวน 10 ออกจากสถานีเชียงใหม่เวลา 18 นาฬิกา เดินทางสู่อีสานใต้กับขบวนรถด่วนพิเศษอีสานวัฒนา เส้นทางกรุงเทพอุบลราชธานีกรุงเทพ ขบวน 23 ออกจากสถานีกรุงเทพเวลา 20 นาฬิกา 30 นาที ขบวน 24 ออกจากสถานีอุบลราชธานีเวลา 19 นาฬิกา มุ่งหน้าสู่อีสานเหนือกับขบวนรถด่วนพิเศษอีสานมันคา เส้นทางกรุงเทพหนองคายกรุงเทพ ขบวน 25 ออกจากสถานีกรุงเทพเวลา 20 นาฬิกา ขบวน 26 ออกจากสถานีหนองคายเวลา 19 นาฬิกา 40 นาที ล่องใต้กับขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัฐ เส้นทางกรุงเทพชุมทางหาดใหญ่กรุงเทพ ขบวน 31 ออกจากสถานีกรุงเทพเวลา 14 นาฬิกา 30 นาที ขบวน 32 ออกจากสถานีชุมทางหาดใหญ่เวลา 17 นาฬิกา 45 นาที เดินทางรวดเร็วทั่วไทย ขบวนรถด่วนพิเศษ การรถไฟแห่งประเทศไทย